สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องพระเกจิอาจารย์ที่โอ้โห คนไทยนี้รู้จักกันดีมาก ๆ เลยนะครับ เรียกว่าเป็นตำนานรูปหนึ่งเลยก็ว่าได้ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ที่โคราชนะครับ
ค่ะ เป็นที่เคารพศรัทธากันทั่วประเทศจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ ทีนี้เรามีข้อมูลที่เป็นเอ่อเหมือนข้อความตัดตอนมาจากชีวประวัติท่านเลย ก็จะพาไปดูชีวิตท่านตั้งแต่ต้นๆเลย การบวช การเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็เรื่องงานพัฒนา เรื่องสาธารณประโยชน์ที่ท่านทำไว้เยอะมาก แล้วก็แน่นอนเรื่องที่ทุกคนสนใจ วัตถุมงคลของท่านด้วย เป้าหมายเราก็คืออยากเข้าใจว่า เออทำไมท่านถึงเป็นที่รักที่ศรัทธากันขนาดนี้
อืม ใช่ค่ะ คือการมองเรื่องหลวงพ่อคูณให้ลึกๆเนี่ยมันสำคัญนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ประวัติพระรูปหนึ่งเท่านั้น แต่มันสะท้อนภาพใหญ่กว่านั้นเยอะเลย ทั้งเรื่องความเชื่อ วัฒนธรรม หรือว่าวิธีที่คนไทยเรามองหาที่พึ่งทางใจ แล้วก็เอ่อบทบาทของพระสงฆ์ในสังคมไทยด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยชีวิตท่านกันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของหลวงพ่อคูณนี่เป็นยังไงครับ ช่วยเล่าหน่อยครับ เอ่อข้อมูลบอกว่าท่านชื่อเดิมคือคูณฉัตรพลกรังนะครับ เกิดที่บ้านไร่อำเภอด่านขุนทด โคราชนี่เอง ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ชีวิตตอนเด็กๆ ก็คงเหมือนเด็กต่างจังหวัดสมัยนั้นทั่วไป แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ เนี่ยก็คือตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านตัดสินใจบวชเลยที่วัดบ้านไร่ วัดแถวบ้านเกิดท่านนั่นแหละครับ
ค่ะ การบวชนี่ถือเป็นก้าวสำคัญเลยนะคะในสมัยนั้น แล้วพอท่านบวชเนี่ย ท่านก็ได้รับฉายาว่าปริสุทธโธ ซึ่งมีความหมายดีมากๆเลยนะคะ แปลตรงๆก็คือผู้บริสุทธิ์ มันเหมือนกับเอ่อเป็นการประกาศเป้าหมายตั้งแต่ต้นเลยว่าจะมุ่งสู่ความบริสุทธิ์ทางธรรม ขัดเกลาตัวเองตามแนวทางพุทธศาสนาค่ะ
อ๋อครับ พอได้ยินความหมายของปริสุทธโธแล้ว ยิ่งแบบน่าสนใจนะครับว่าแล้วเส้นทางการศึกษาธรรมของท่านเป็นยังไงต่อ เพราะข้อมูลบอกว่าท่านไม่ได้เรียนบาลี สอบเรียนเหมือนพระส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกัน แต่ท่านเลือกเดินทางสายปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปศึกษากับครูบาอาจารย์เก่งๆ โดยตรงเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยนะครับ ที่สำคัญคือการไปฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงพ่อคงพุทธสโรที่วัดถนนหักใหญ่
หลวงพ่อคงนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งมีบันทึกไว้เลยว่าหลวงพ่อคงเนี่ยท่านเก่งทั้งวิปัสสนากรรมฐาน คือการฝึกจิตให้รู้แจ้ง
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังเชี่ยวชาญด้านพุทธาคมด้วย
ค่ะ
การเรียนกับหลวงพ่อคงนี่แหละครับ ที่เอ่อหลายคนเชื่อว่าทำให้หลวงพ่อคูณมีพลังจิตที่แบบแก่กล้าขึ้นมา
ใช่ค่ะ จุดนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ
แล้วก็เชี่ยวชาญวิชาอาคมต่างๆ ตามความเชื่อกันไป
คือการผสมผสานกันระหว่างพระธรรมวินัย ซึ่งก็คือหลักคำสอนข้อปฏิบัติของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ กับวิปัสสนาที่เป็นการฝึกจิตเพื่อปัญญา แล้วก็พุทธาคม ซึ่งหมายถึงศาสตร์ที่เกี่ยวกับพลังจิต คาถาอาคม พิธีกรรมต่างๆ เพื่อผลบางอย่าง อย่างเช่น ให้ขลัง ให้ป้องกันภัย หรือเมตตามหานิยมอะไรแบบนี้
ครับ ครับ
การรวมสิ่งเหล่านี้ไว้ในตัวคนคนเดียวเนี่ย เป็นลักษณะที่พบได้บ่อยนะคะ ในพระเกจิอาจารย์ที่คนไทยเรานับถือมากๆ มันสะท้อนว่าคนไทยอาจจะไม่ได้แยกขาดเรื่องหลักธรรมคำสอน กับการช่วยเหลือทางโลก หรือเรื่องที่อาจจะดูเหนือธรรมชาติออกจากกันซะทีเดียว
อ๋อ เข้าใจเลย
แล้วการที่หลวงพ่อคงท่านเชี่ยวชาญวิปัสสนา ซึ่งเป็นการฝึกจิตตามหลักพุทธศาสนาโดยตรงเนี่ย ก็อาจจะถูกมองเป็นรากฐานสำคัญ ที่ทำให้พลังจิตหรือพุทธาคมของท่านดูเอ่อเข้มขลัง น่าเชื่อถือไม่ใช่ไสยศาสตร์ทั่วๆไป
ครับครับ เข้าใจเลยครับ คือมองว่าพลังจิตที่ได้มาจากการปฏิบัติธรรมเนี่ย สามารถเอามาใช้ทางพุทธาคม เพื่อช่วยคนอื่นได้ มันเชื่อมโยงกันอยู่
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
แล้วไอ้พลังจิตหรือความขลังที่ว่าเนี่ย ก็คงเป็นที่มาของสิ่งที่ทำให้ชื่อเสียงหลวงพ่อคูณแบบว่าดังกระหึ่มไปทั่วประเทศเลย อย่างเรื่องวัตถุมงคลใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ที่ทำให้คนรู้จักหลวงพ่อคูณในวงกว้างเลย โดยเฉพาะพวกเหรียญรุ่นต่างๆ หรือว่าตะกรุดที่ท่านสร้างขึ้นมาเนี่ย โอ้โห คนต้องการกันมาก
ครับ แล้วที่คนเขาพูดพูดกันปากต่อปากเลยถึงพุทธคุณเนี่ย ก็มักจะเน้นไปที่สองเรื่องหลักๆนะครับ คือเมตตามหานิยม กับแคล้วคลาดปลอดภัยสองอย่างนี้จะโดดเด่นมาก
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยแบบว่าปาฏิหาริย์ต่างๆ คนที่พกวัตถุมงคลท่านแล้วรอดจากอุบัติเหตุบ้าง ค้าขายดีขึ้นมีโชคมีลาภอะไรแบบนี้
อืม วัฒนธรรมเรื่องวัตถุมงคล หรือเครื่องรางของขลังเนี่ยนะคะ มันอยู่คู่กับสังคมไทยเรามานานแล้วล่ะค่ะ แต่กรณีของหลวงพ่อคูณเนี่ย มันมีอะไรที่น่าสนใจกว่าแค่ตัววัตถุนะคะ คือทำไมของท่านถึงเป็นที่ต้องการขนาดนั้น
นั่นสิครับ
ส่วนหนึ่งก็แน่นอนค่ะ มาจากความเชื่อในพลังปลุกเสก แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือความศรัทธาในตัวผู้สร้าง
อ๋อ ในตัวหลวงพ่อเอง
ใช่ค่ะ ในองค์หลวงพ่อคูณเอง คนเชื่อมั่นในวัดปฏิบัติของท่าน ในความเมตตาในบารมีของท่าน พอมีเรื่องเล่าทำนองปาฏิหาริย์ต่างๆ มายืนยันซ้ำๆเข้าไปอีก มันก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อมั่นให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วคำว่าเมตตามหานิยมที่เชื่อว่าจะทำให้คนรักใคร่เอ็นดู มีเสน่ห์กับแคล้วคลาดปลอดภัยที่เชื่อว่าจะรอดพ้นอันตรายต่างๆ เนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนเราเอ่อโหยหาหรือต้องการอยู่แล้วในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
จริงครับ
พอเชื่อว่าวัตถุมงคลจากพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอย่างหลวงพ่อคูณ จะช่วยตรงนี้ได้ ก็เลยยิ่งต้องการกันมากเป็นพิเศษค่ะ
การเชื่อมโยงคุณธรรมของหลวงพ่อเข้ากับพลังของวัตถุมงคลนี่เออน่าคิดนะครับ มันทำให้เห็นว่าความศรัทธานี่มันซับซ้อนเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องปาฏิหาริย์ลอยๆ
ใช่ค่ะ
แต่มันเกี่ยวกับตัวตน การกระทำของท่านด้วย ซึ่งก็นำไปสู่อีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากๆของหลวงพ่อคูณเลย นอกเหนือจากเรื่องวัตถุมงคล พลังจิตอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ มิติไหนคะ
ก็คือบทบาทในฐานะพระนักพัฒนาไงครับ
อ๋อค่ะสำคัญมาก
เพราะมีข้อมูลชัดเจนเลยว่าท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยนะ แล้วก็มีเมตตาสูงมาก แต่ท่านไม่ได้อยู่เฉยๆในวัดไงครับ ท่านเอาปัจจัยที่คนบริจาคมาด้วยศรัทธาเนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้สังคมแบบโอ้โหมหาศาลจริงๆ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่แถวแถววัดบ้านไร่หรือโคราชด้วยนะครับ แต่ข้อมูลบอกว่ากระจายไปทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยเหรอคะ
ใช่ครับ มีทั้งสร้างโรงพยาบาล โรงเรียน ถนน สะพาน หรือแม้แต่บริจาคช่วยเหลือนักศึกษา ช่วยคนยากไร้ โครงการเยอะมากจริง ๆ ครับ อ่านดูแล้วยังทึ่งเลยว่า พลังศรัทธาที่ท่านได้รับมาเนี่ย ท่านเปลี่ยนเป็นความช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรมได้ขนาดนี้
นี่คือหัวใจสำคัญอีกดวงหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้หลวงพ่อคูณครองใจคนได้อย่างมหาศาลจริง ๆ การที่ท่านสามารถเปลี่ยนศรัทธาให้กลายเป็นสาธารณประโยชน์ที่จับต้องได้เนี่ย มันยิ่งกว่าคำสอนใดๆเสียอีกนะคะ
ครับ
มันคือการปฏิบัติให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยว่า หลักธรรมเรื่องทานหรือการให้เนี่ยพุทธศาสนาเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็ทำได้จริง
ครับผม
ภาพของหลวงพ่อคูณในใจคนส่วนใหญ่จึงไม่ใช่แค่พระเกจิที่ขลังเรื่องวัตถุมงคลเท่านั้น แต่เป็นพระผู้ให้เป็นพระนักพัฒนาตัวจริงเสียงจริง
อืม
การกระทำเหล่านี้มันเข้าถึงคนทุกกลุ่มเลยนะคะ ทุกชนชั้น ไม่ว่าเขาจะเชื่อเรื่องวัตถุมงคลมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่มีใครปฏิเสธคุณประโยชน์ที่ท่านสร้างทิ้งไว้ให้สังคมได้เลย อันเนี้ยอาจจะเป็นแบบอย่างที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ของบทบาทพระสงฆ์กับการพัฒนาสังคมไทย
จริงอย่างยิ่งเลยครับ การสร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียน มันคือการสร้างรากฐานให้สังคมในระยะยาวจริง ๆ แต่เอ่อทุกอย่างก็มีเวลาของมันนะนะครับ หลวงพ่อคูณท่านก็ทำงานหนักเพื่อศาสนาเพื่อสังคมมาตลอดชีวิตท่านเลย จนถึงวันที่ท่านต้องเอ่อละสังขารไป
ค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ตอนนั้นท่านอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี
เก้าสิบเอ็ด ปี
พรรษาที่ เจ็ดสิบเอ็ด คือ โอ้โห อยู่ในผ้าเหลืองมา นานมากจริง ๆ อุทิศชีวิตให้เลย
นานมากค่ะ
แม้ท่านจะจากไปแล้วนะครับ แต่ในชีวประวัติก็สรุปไว้ชัดเจนเลยว่า คุณความดีและคำสอนของท่านยังคงอยู่ในใจของประชาชนเสมอมา ซึ่งผมว่ามันเป็นเรื่องจริงมากๆเลย ดูจากความอาลัยของผู้คนตอนท่านมรณภาพนี่โอ้โห เยอะมากจริง
ใช่ค่ะ การมรณภาพของท่านเนี่ยเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศจริง ๆ นะคะ สะท้อนถึงความผูกพันที่คนไทยมีต่อท่านอย่างลึกซึ้งทีเดียว ทีนี้พอเรามองย้อนกลับไปถึงมรดกที่หลวงพ่อคูณท่านทิ้งไว้นะคะ มันจึงมีหลายชั้นมากเลย ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุมงคล หรือว่าคำพูดตรงไปตรงมาที่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน กูมึงที่หลายคนจำได้เท่านั้นนะคะ
ๆ ครับ ไอ้คำพูดนี่ก็เป็นเอกลักษณ์จริง
ใช่ค่ะ แต่แก่นแท้ที่อาจจะสำคัญยิ่งกว่านั้น อาจจะเป็นภาพจำลองของพระสงฆ์ในอุดมคติในสายตาของคนไทยจำนวนมากก็ได้
ๆ อืม
คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี มีเมตตาธรรมสูง เข้าถึงง่าย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ มีผลงานเชิงประจักษ์ในการช่วยเหลือสังคมอย่างมหาศาล คุณูปการเหล่านี้ต่างหากค่ะ ที่สลักชื่อของหลวงพ่อคูณไว้ในความทรงจำแล้วก็ความเคารพของผู้คน ไม่ใช่แค่ในยุคของท่าน แต่สืบเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้เลย
โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไล่เรียงเรื่องราวชีวิตของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธมาพอสมควร ตั้งแต่เกิด บวชเรียน รู้สร้างชื่อเสียงด้วยวัตถุมงคล ควบคู่ไปกับการเป็นพระนักพัฒนาผู้ยิ่งใหญ่ จนถึงการจากไปของท่าน ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
อืม ถ้าให้ผมลองสรุปดูนะ ผมว่าหลวงพ่อคูณเป็นเหมือนปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากๆเลย ท่านผสมผสานหลายบทบาทไว้ในคนคนเดียว คือเป็นพระที่คนเชื่อว่ามีพลังจิต มีพุทธาคม สร้างวัตถุมงคลขลังที่คนต้องการมาก
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันท่านก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นไง ท่านเอาศรัทธาเหล่านั้นมาต่อยอด เป็นการให้การสร้างประโยชน์คืนสู่สังคมอย่างมหาศาล เป็นรูปธรรมจับต้องได้ทั้งโรงพยาบาล โรงเรียนอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ
นี่คือส่วนผสมที่ผมว่ามันลงตัวมาก ๆ ที่ทำให้ท่านกลายเป็นศูนย์รวมใจของผู้คนมากมายทั่วประเทศเลยครับ
ถูกต้องเลยค่ะ การผสมผสานมิติต่างๆ เหล่านี้ ทั้งทางธรรม ทางโลก แล้วก็ทางความเชื่อที่อาจจะดูเหนือธรรมชาติ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ท่านโดดเด่น แล้วก็เป็นที่รักนะคะ แต่เพื่อเป็นการเอ่อปิดท้ายการคุยกันของเราในวันนี้นะคะ อยากจะชวนให้ลองคิดต่อกันอีกสักนิดนึงค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ ลองพิจารณาดูว่าในบรรดาเรื่องราวทั้งหมดของหลวงพ่อคูณที่เราคุยกันมา ทั้งการปฏิบัติธรรม พลังจิต วัตถุมงคลอันโด่งดัง หรือว่างานพัฒนาสังคมที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย อะไรคือแก่นหรือหัวใจที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เรื่องราวของท่านยังคงสะท้อนก้องอยู่ในใจ แล้วก็ความศรัทธาของผู้คนมาจนถึงปัจจุบันนี้แม้ว่าท่านจะละสังขารไปนานแล้วก็ตาม
อืมคำถามน่าคิดมาก
ค่ะ มันเป็นเพราะปาฏิหาริย์ ความขลัง หรือว่าเป็นเพราะคุณงามความดี การอุทิศตนเพื่อส่วนรวม หรือว่าเป็นการผสมผสานของทั้งหมดนี้ในแบบที่ยากจะหาใครเหมือน อะไรคือสิ่งที่ทำให้หลวงพ่อคูณยังคงมีชีวิตอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของสังคมไทยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ